มาทดสอบน้ำหนักตัวของ SIG 365 กับ Kimber Raptor Ultra 2 อันนี้บรรจุแม็กเต็มนะครับ 7 นัด หนักเท่าไหร่ หนัก 8 ขีดเกือบ 9 ขีด 11 7 นัด 3 นิ้ว ตัวนี้ SIG Sauer P365 จุ 12 นัด หนัก 7 ขีด เป๊ะๆ 12 นัด ดูตัวเปล่า Kimber 7 ขีด ดูตัวเปล่า SIG 365 5 ขีด 500 กรัม กระสุน 2 ขีด 12 นัดนะครับ เบา อันนี้กระสุน 11 7 นัด 2 ขีด กระสุนน้ำหนักเท่ากัน แต่ต่างกันที่จำนวน โอ้ เป๊ะเลย 12 กับ 7 7 ขีด นี่ 5 สรุปแล้ว 2 ตัวนี้ ต่างกัน 2 ขีด แล้วแต่ชอบครับ แต่ผมชอบหมด ใครไม่ชอบ ผมชอบ ชอบทั้งหมด ขอบคุณครับ